เรื่องเล่าเงามืดในค่ำคืน หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในภาคเหนือที่รายล้อมด้วยทุ่งนาและป่าลึกกลางฤดูฝน วันนั้นฝนตกตั้งแต่บ่ายเด็กชายคนหนึ่งชื่อ โอม อายุ6 ขวบ เป็นลูกชายของพี่ตุ่มกับน้าการ ช่วงหัวค่ำโอมวิ่งเล่นหน้าบ้านกับหมาก่อนจะเงียบหายไปโดยไม่มีใครเห็นแม้ฝนจะตก พ่อแม่และชาวบ้านก็ช่วยกันออกตามหา จุดตะเกียงเดินรอบหมู่บ้านป่าไผ่และลำห้วย แต่ไม่พบร่องรอยแม้แต่นิดพ่อแม่เริ่มเชื่อว่าลูกไม่ได้หายธรรมดา แต่น่าจะถูกผีบังตา เช้าวันต่อมา มีพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินผ่านมา ท่านชื่อ หลวงพ่อสาย เมื่อรู้เรื่องท่านนิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วพูดว่าเด็กยังอยู่ ใกล้แค่นี้เองแต่โดนปิด โดนบังไว้ด้วยแรงอาฆาตของผู้หญิงคนหนึ่ง ทุกคนรีบพาหลวงพ่อไปที่หน้าบ้าน จุดที่โอมหายตัวท่านนั่งหลับตาภาวนา เอาธูป3 ดอกปักลงกลางลานหน้าบ้าน แล้วว่าเบาๆ อยู่ตรงนี้แหละ แต่โดนมือที่มองไม่เห็นปิดปากไว้ เด็กเลยร้องไม่ได้ หลวงพ่อเริ่มสวดมนต์บริกรรมคาถาทันใดนั้นเอง เด็กชายโอมโผล่ออกมาจากพุ่มไม้ที่ทุกคนหาแล้วหลายรอบร้องไห้ น้ำมูกไหลตัวสั่นเทา หนูเห็นพ่อกับแม่เดินผ่านไปแต่พูดไม่ออกเหมือนมีใครมาจับตัวไว้ปิดปากไว้ แล้วหนูก็เห็นผู้หญิงหน้าซีดผมยาวดึงหนูไปนั่งใต้ต้นไม้แล้วเอาผ้ามืดๆมาคลุมหัวหนูไว้บอกว่าอย่าไปไหนอยู่กับป้าเดี๋ยวป้าจะให้ของเล่น หลวงพ่อบอกว่าตรงจุดนั้นเคยมีผู้หญิงตายขณะคลอดลูกเมื่อ 20 ปีก่อนวิญญาณของเธอยังวนเวียนอยู่เธอเคยอธิษฐานขอต่อศาลใต้ต้นไม้ว่าขอให้มีลูกอีกสักคนแต่เมื่อไม่ได้ไปเกิด จิตก็กลายเป็นพลังอาฆาตหลงรักเด็กชายโอมคิดว่าเป็นลูกของตนหลวงพ่อทำพิธีเชิญวิญญาณหญิงสาวนั้นไปสู่สุคติและแนะนำให้ตั้งศาลใหม่ที่ใต้ต้นไม้พร้อมจุดธูปขอขมาและกรวดน้ำตั้งแต่นั้นมา ไม่มีใครหายอีกแต่ชาวบ้านยังเชื่อว่าหากใครผ่านทางนั้นตอนกลางคืน อาจได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในความมืดว่าอย่าไปไหน อยู่กับป้านะลูก